หลังจากที่เก็บว่าวเก็บเข้ากุแล้วก็ เบิ่งตารางลมบาดนี้ก็ มีลมหลงโดหลงโดดมาจั่งใดแล้ววันที่ 22 23 24 ภาคกลางวัน วันที่ 23 เป็นลมแฮงแน่ลมนรกกระเทือนฮอด15 กิโลตัน พอมีลม หลงโดหลงโดดลมบ้าหมูมาหลงฤดูกาลมา ลองมาทำการเฮ็ดว่าว ลูกผสมระหว่าง <laughs> ว่าวเวียดนาม กับ ว่าวไทย คิดว่ามันสิเป็นแนวใด ความใหญ่ กะ ขนาด3 เมตร 50นี่ ปีกด้านนั้นถึงปีกด้านนี้3 เมตร 50ความกว้าง เมตร 25 เซน ช่วงแอว65 เซน มุมนี้จากมุมนู่น160กงกลางสุดนี่3 เมตรปกติว่าวเวียดนามนี่ เขา สิมีการผูกตะนางผูกตะไคร่ นี่ ผูกตัวนี้บ่ฮู้ว่าเขาผูกเพื่ออีหยังบุนี่ ผูกจองดึงปลายปีกขึ้นจังซี่ เพราะว่าเวลาเบาถือลมแล้วปลายปีกมันก็แอ่นโดยอัตโนมัติ ก็บ่ฮู้ว่าเขาผูกเพื่ออิหยัง ผูกแล้วก็ เบิ่งว่ามันเป็นแนวใดก็ คือสิมีผลอยู่บ่กับลมบ้านเฮาหรือว่าลมเวียดนามมันลมแฮง จำเป็นจะต้องจองไว้ หรือมันเป็นสูตรส่วนเบาบ้านเขาเจ้าบ่จัก ปกติแอวมันนี่เขาสิบ่ใส่นี่หม่องนี้มันนี่ เขาจะบ่ใส่ก็เลย ในเมื่อเฮาเฮ็ดมันก็เป็นลูกผสม ระหว่างเบาแม่ลูกก็เลยใส่แอวให้ <laughs> ปกติเขาสิถิ่มไว้นะมีแค่ลูกมันตรงนี้ ใส่ไว้ดากเวอร์มันนี่ เป็นเปิงเซิงจังไดละ ว่าสิทำการแสดงนี่ล่ะมื้อลมนรกมาวันที่22 23 24หลังจากนั้นก็บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นแนวใด ไม้ก็เป็น ไม้ไผ่เหลามาจากด้านตอมัน นี่ เอาด้านเหงามันอยู่นี่ก็เหลาไปทางปลายพุ่น ตัวนี้ก็ด้านเหงาเลยเอามาซุบใส่ท่อ PVC แล้วก็ดามด้วยไม้ แต่ว่าก็จะดามอีกตัวนึงอยู่ใส่ไม้ตัวเดียวกันนี่ทาบดาม เพื่อป้องกัน แรงลมกระโชกทำให้ท่อหักท่อสีกจังซี่นะ นี่ประกบล่างบน ด้านใต้คงประกบล่างบน ทำการผูกดึงเบิ่งซื่อๆดอกมันสิเป็นแนวใด ทำการผูกดึงเบิง หรือเขาเฮ็ดให้มันมีช่องลมไปบ่เพราะว่า เวลาติดกระดาษมันจะติดขึ้นมาด้านบนนี่เอียงลงไปจังซี่นะมันจะติดขึ้นมาแล้วก็เอียงลงไป ทำให้มันมีช่องลมไปทำให้มันขึ้นง่ายบ่ บ่าวบ้านเขาเจ้านี่จับหัวโยนซื่อๆก็ขึ้นเด้ บ่าวบ้านเฮาว่าซั่นแล่นขิงยิงขิงยิงแล่นซัก ลงปีกหักปีกมุนก็ยังบ่ทันขึ้นอยู่ บ้านเขาเจ้ามันสิเป็นแนวนี้ โยนขึ้นที่แรกมันสิขึ้นโลดนะนี่ มันสิมีส่วนให้ลมระบายก็บ่จักเขาออกแบบมาเพื่อ ให้สัดส่วนตามวิทยาศาสตร์ให้ ลมระบายออกปล่องนี่ทำให้บ่ต้านลมแห้งทำให้ขึ้นง่ายจังซี่นะแต่ว่าเมื่อบ่าวมันขึ้นไปแล้วบาดเนี่ยมันก็รู้ลมโดยอัตโนมัติมันอยู่นี่นี่ปีกมันสิแอ่นเข้าไปจังซี่นะ หรือเขาเฮ็ดไว้กันผ่ารูก็บ่จักตัวนี้ก็เป็นเรื่องที่สงวนสนเท่ <laughs> บ่ฮู้เรื่องของว่าวเวียดนาม สวดทรงก็สิอยู่ประมาณ นี่ล่ะ ใหญ่อยู่เด้ ขนาด3 เมตร 50พุ่นเด้นี่ ที่แรกว่าเฮ็ดเป็นบ่าวแม่ลูกเฮ็ดไปเฮ็ดมาว่าลองเฮ็ดคือเขาเจ้ามันก็น่า จักมันจักสิเป็นแนวใดดอก เพราะว่าเราปีกมันบ่เท่ากัน เราไปเรามามันก็คือไม้ล่างยอดบั้งไฟนี่เด้นี่เราเลี้ยวมาทางผีเรากลมๆตัวนี้ก็ผูกจองไว้แต่บ่ทันได้ผูก หรือสิติดเอาโลดก็บ่จักดอกเบิ่งก่อนเพราะว่า จั่งใดลมบ้านเฮามันก็ขึ้นอยู่แล้วนะ สิลองเฮ็ดเบิ่งจักเฮ็ดแนวใดจักสิเอาแนวใดนะตัดสินใจอยู่ ก็เลยผูกจองเบิ่งซื่อๆดอก ให้ฮู้ความเคลื่อนไหวว่าตอนนี้กำลังดำเนินการเฮ็ดว่าวขนาด3 เมตร 50ลูกผสมระหว่างไทยกับเวียดนาม ออกมาสมส่วนงามอยู่เด้ ขึ้นไปก็สิใส่หูย่อยด้านนี้ ใส่หูย่อยด้านนี้ ใส่เข้าให้ตรงนี้จักหน่อย ใส่ปีกด้านนั้นใส่ปีกด้านนี้ ย่อยพังง่ายพังง่าย แต่ว่าบ่าวบ้านเขาเจ้าสูตรนี้มันบ่ได้ใส่หางนะ แต่ว่าที่เฮาเฮ็ดนี่มันบ่ได้ส่วนได้สูตรอาจสิหนีไปมันบ่ขึ้นกับปุ่มหางใส่เท่านั้นแหล้ว <laughs> อันสิมีหยังเขาเจ้าก็สิว่าลูกผสมบ่เนาะ รอติดตามกันวันที่22ทำการแสดงแท้แน่นอนลมภาคกลางวัน22 23 24ลมมาอีก สิงัดออกมาต้านลมนรกอีกแล้วบักหาเม็ด <laughs>